มีรายงานจากคุณธินกรวีรพลศิลป์นะคะที่ลงพื้นที่จังหวัดเลยค่ะไปตรวจสอบกรณีรังเย็นรีสอร์ทซึ่งมีชื่อของนายเปรมชัยกนสูตรเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะโดยพื้นที่นี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ป่าของภูเรือจังหวัดเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัท ซี พี เค International ซึ่งมีนายเปรมชัยกนสูตรเป็นกรรมการบริษัทด้วยค่ะหลังจากที่พบว่ายังคงใช้พื้นที่บุกรุกป่ากว่า หกพัน ไร่ทั้งๆที่ถูกเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยไม่ชอบไปแล้วด้วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ถนนลาดยางที่ถูกตัดเป็นเส้นทางสัญจรขึ้นมายังภูหมีภูขี้นาคซึ่งเป็นที่ตั้งของรังเย็นรีสอร์ทรอยต่ออำเภอภูเรือและอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยไม่ไกลกันนักมีบ้านพักบนยอดภูเขาของญาตินายเปรมชัยกรรณสูตรผู้บริหารบมจ.อิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ซึ่งมีระบบสายส่งไฟฟ้าเข้าถึงเส้นทางลาดยางยังเชื่อมต่อไปยังสวนเกษตรภูเรือวโนทยานและโรงงานผลิตไวน์ชาโต้เดเลยธุรกิจของนายเปรมชัยและเครือญาติเป็นที่สังเกตว่าเหตุใดจึงสามารถครอบครองพื้นที่ลักษณะนี้ได้ การจับกุมนายเปรมชัยขณะตั้งแคมป์ล่าสัตว์ในป่าทุ่งใหญ่นเรศวรจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาจึงนำมาสู่การขยายผลปัดฝุ่นตรวจสอบการครอบครองที่ดินของเจ้าตัวและเครือญาติในพื้นที่จังหวัดเลย วันนี้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานส่วนที่กำลังเข้าตรวจค้นเป้าหมายสามจุดหนึ่งในจุดสำคัญคือบ้านพักบนยอดภูหมีซึ่งผู้ดูแลบอกว่าคนที่มาพักประจำคือนางออนเอ็มเทิดประวัติพี่สาวนายเปรมชัยส่วนนายเปรมชัยนานๆมาครั้งจุดนี้เป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแปลงที่ถูกเพิกถอนเอกสารสิทธิ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตรวจค้นบ้านพักบนยอดภูเขาของญาตินายเปรมชัยเราก็พบห้างส่งสัตว์บนต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ครับและยังพบข้อมูลด้วยว่ามีห้างส่งสัตว์ลักษณะนี้กระจายอยู่หลายจุดด้วยกันครับ นอกจากนี้ยังพบร่องรอยคล้ายการซ้อมยิงปืนบนต้นไม้ในบริเวณบ้านพักหลักฐานที่ปรากฏจึงขัดแย้งกับป้ายห้ามล่าสัตว์ที่ติดอยู่ทั่วผืนป่า ขณะที่การตรวจค้นโรงงานผลิตไวน์ชาโต้เดเลยไม่พบการกระทำความผิดแต่พบการบุกรุกพื้นที่ป่าโดยการปลูกองุ่นและแมคคาเดเมียเพื่อจำหน่ายภายในสวนเกษตรภูเรือวโนทยานส่วนรังเย็นรีสอร์ทเนื้อที่สิบเก้าไร่ที่มีโฉนดแม้ยังไม่พบการกระทำความผิดแต่เจ้าหน้าที่มีข้อสังเกตว่าสภาพพื้นที่ไม่น่าจะออกเอกสารสิทธิ์ได้ทั้งปัจจัยเรื่องความลาดชันและอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นเอ
พบว่าสภาพพื้นที่เนี่ย อยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นหนึ่ง นะครับซึ่งไม่เหมาะสมที่จะในการออกเอกสารสิทธิ์นะครับเพราะเป็นสภาพสูงชันด้วยนะครับ
สำหรับพื้นที่ที่มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแปลงเนื้อที่กว่า หกพัน ไร่ตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันบริษัท พี ซี เค International ที่มีนายเปรมชัยเป็นกรรมการยังคงใช้ประโยชน์พื้นที่ต่อและบางส่วนยังไปขอเอกสารสิทธิ์ซ้ำซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
ในสิ่งที่เราเห็นตรวจสอบเนี่ยยังเห็นมีร่องรอยของสิ่งปลูกสร้างยังมีไม้ผลที่ทำประโยชน์อยู่เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของป่าไม้ที่จะต้องดำเนินการต่อไปซึ่งได้ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วแล้วจังหวัดก็จะบูรณาการให้ได้ทำงานอย่างเต็มที่
ไม่เพียงผู้ประกอบการเอกชนแต่จะมีการขยายผลเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่ออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบด้วย ธินกร วิรพลศิลป์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน